สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pokemon World
สวัสดีครับ Pokemon เวิลด์
วันนี้อยู่กับผมเทรนเนอร์ GODDOG ครับ
ผม ExGear ครับผม
ครับผมเทรนเนอร์หน้าใหม่ไฟแรงนะครับ ไม่เคยคุ้นหน้าคุ้นตากันเลยทีเดียวสำหรับคนนี้
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
วันนี้เรามาเป็น EP พิเศษ Pokemon World EP พิเศษเลย
พิเศษยังไงอ่ะ
ผมสถาปนาให้มันเป็น EP พิเศษเลย
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราเนี่ยจะบินออกนอกประเทศกันแล้ว
เอ้าเราไปได้เหรอตอนนี้
ไปได้ไปได้ คือถ้าอยู่ผมไปได้ทุกที่
โอ้โหแล้วเราไปไหนกันนี่
เราจะไปประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
มันกำลังเคียงไปไหนเอ่ย
ให้ทาย
สิงคโปร์
ไต้หวันครับผมตัดจบเลยกันเดี๋ยว
เอา จบเร็วจังเลยอ่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวเสียเวลาครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปไต้หวันกัน
ไม่ให้ผมทายเลยนะ
เหตุผลที่เราเลือกไต้หวันเนี่ยเนื่องจากไต้หวันเนี่ยมีงาน Regional League ครับผม Regional League 2020 นั่นเองโดย
20
Regional League เนี่ยมีถึง3 Division นะครับ เป็น Junior เป็นSenior แล้วก็เป็น Open
โอ้แบ่งเป็น3 division เลย
ก็คือแบ่งตามเลเวลของผู้เล่นเลยประมาณนั้นอายุตามอายุใช่
อายุตามอายุเลยที่เห็นเด็กๆไล่ๆไปแล้วก็
โดย
open เลย
ที่มันพิเศษเนี่ยก็คือรุ่น Open เนี่ยมีคนเข้าแข่งขันถึง 2,000 คน
โอ้2,000 คนเยอะมากเยอะมากๆเยอะของเราเยอะ
เยอะมากเทียบกับสเกลของประเทศไทยคือ 2,000 คนคือเยอะมากๆใช่ใช่โดยนอกจากนี้ครับรุ่น
เยอะมากๆเยอะเราแบบ3 4 5 เท่าเลยอ่ะ เยอะมาก
Open เนี่ยที่ 1 ที่ 2 ก็คือได้สิทธิ์ไปแชมเปี้ยนชิพปี 2021 นั่นเอง
ได้เรียกว่าชนะปุ๊บการันตีเลย
ใช่ที่ 1 ที่ 2 นะ จาก 2,000 คนคุณต้องฝ่าฟันมา
โอ้โหหนึ่งแบบอารมณ์แบบ1ในพันอ่ะ
คือเหนื่อยแน่นอนโดย 2,000 คนคือ Swiss round ถึง 11 รอบนะครับ
11 รอบ
11 รอบครับผม
โอ้โหขนาดที่เราเคยแข่งมานี่แบบ
คือเรา
7 รอบก็เหนื่อยแล้วนะ
ยัง 2 วันเลยนะ เรายังแข่งกัน 2 วันเลยคือรอบแรกจะเป็น
ใช่ใช่
Swiss round แล้วอีกรอบหนึ่งเป็น cut top ก็คิดว่าเขาก็น่าจะแบ่งเป็น 2 วันหรือกัน อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำคือเรายังแบบ 11 รอบ เอ้ย เรา 7 รอบเรายังหนักขนาดนั้นนี่ 11 รอบ
หนักมากหนักมากรอบ
คือแน่นอนแล้ว 11 รอบเนี่ย cut top แค่ 16 นะครับ ไม่ได้คัด 32 ด้วย
อืม cut top 16นี่ต้องชนะกี่รอบครับเนี่ย
คือขั้นต่ำต้อง 9-2 ครับ ชนะ 9 แพ้ 2 คือ
92
9-2 นี่ไม่ได้การันตีด้วยนะครับ
ไม่เล่นกันที
คือการันตีคุณต้อง 10-1 นะครับ
11การันตี92 92นี่ มีถึงลำดับที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
92 มีถึง 50 ก็ยัง 92 อยู่ คือคุณนี่เป็นแบบ
โอ้โห
เป็นเสี้ยวอ่ะ
16จะแบบติ่งของ92 ทันที
ถูกต้องคุณคือตัวคุณต้องเป็นคนที่แบบ rate ดีมากๆใน 92 นั่นเองแต่คืออ้าวชัวร์คือ
อือหือ
12-0 หรือว่า 11
เรียกได้ว่าแพ้ได้ครั้งเดียวแพ้สองครั้งนี่เสียวๆแล้ว
ไม่ยากเกินความสามารถ ใช่คุณเอ็กเกียร์เป็นคุณเอ็กเกียร์ทำได้ไหมครับ 11
อ่า ผมว่าผมพอได้อยู่นะ
ผมว่าพอได้ครับ 1-10 นะครับผม <laughs> คือแพ้จนแบบไม่ไหวแล้วนะไม่เล่นแล้วนะครับ
ไม่ไหวแล้วไม่เล่นแล้ว
โอเคครับ ก็เราไม่ได้เอาแค่สเกลงานมาฝากกันอย่างเดียวนะครับผมสำคัญที่สุดเลยคือคนที่เข้ามานั่งดูรายละเอียดของงานแข่งพวกนี้สเกลใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องอยากรู้ decklist อยู่แล้ว
เรียกว่าลิส
อาวุธสำคัญอาวุธสำคัญเลยในการคว้าชัยชนะคว้าถ้วยคว้าสิทธิ์ต่างๆ มาคือ decklist เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด meta game ตอนนั้นเป็นยังไงอะไรประมาณนั้น เรามาเริ่มกันที่ deck แรกกันเลยดีกว่าครับ กับเปอร์เซ็นต์มากที่สุด 20%จาก 2,000 คน ADP ซาเชียนนั่นเอง
เรียกได้ว่าเป็น meta ทั้งตอนนี้ทั้งของเราด้วย
อาจจะบอกว่าเป็น meta ตลอดกาลเลยก็ได้ ตั้งแต่ออกมาจนถึงวันนี้
โอ้ ยังไม่หายไปไหนเลย
ยังไม่หายไปไหนเลย
สามตัวนี้น่าคุ้นๆทั้งนั้น
สี่ตัวเลยบวก1 4เทพ 3 เทพแล้วอีกหนึ่งตัวกับภาคเทพภาคซอชิว
บวกหนึ่งด้วยสี่เทพ
กับเจ้าซาเชียน
ซาเชียน
ด้วยความสามารถที่After Genesis นะครับ
เจเนซิส
คือการให้ take prize เพิ่มเนี่ย คือโกงมาก
สุดยอดเลยตี
คือ deck prize เดียวคือแทบเล่นไม่ได้เลย
ไม่ได้ตีตายหนึ่งเอาเก็บสองตีตายหนึ่งเก็บสอง
ใช่ตีตาย2เก็บ3
จัดไป
เอาไม่ต่อตาย3เก็บ4อะไรอย่างงี้ไม่มี
<laughs> ไม่มี
และแถมเจ้าซาเชียนก็ยังสามารถมีความสามารถดับไร้พ่ายจั่ว3คือแข็งแกร่งสุดๆไปเลย
ไม่ว่าเรียกได้ว่าทำอะไรไม่ได้ดาบไร้พ่ายไว้ก่อน
ถูกต้องยิ่งเริ่มก่อนใช้เทรนเนอร์ไม่ได้นะครับ format นี้เราจั่ว3
จั่วสามติดมีจี้แล้วติดด้วย
คุ้ม ถูกต้องคือเซตเกมได้เร็วสุดๆไปเลยนะครับผมเราลืมบอกเหตุผลไปว่าทำไมต้องเป็นไต้หวันนะครับ
เรียกได้ว่า อ๋อ
ทำไมครับคุณเอเกีย
ก็เพราะว่า format ไต้หวันนะครับก็มีความใกล้เคียงกับ
ครับ
format เรา เรียกได้ว่าเขานำเราอยู่ประมาณชุดหนึ่ง
ก็คือชุดที่กำลังจะออก
ชุดที่เรากำลังจะออกนี้ครับ
ชุด Shiny VMAX Collection นั่นเอง
ใช่ครับผม
ถ้าออกมาเมื่อไหร่คือเราก็คือเทียบเท่าเลยเรา
เทียบเท่าแน่นอนครับตอนนี้
ลอกได้ 100%
ล็อกได้ 100%
ก็คือ
แต่
รอชมแล้วก็ลอกแล้วก็เล่นให้เก่งเท่าเขาเก่งกว่าเขาก็ได้อะไรก็ว่าไปก็พอต่อมาเป็น deck อันดับที่2ครับผม 11% เป็น
บูเกนไดน่า
บูเกเนน่ากับมาตาโดการ์ดที่มีความสามารถในการลบความสามารถนั่นเองนะครับผม
ครับผม เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเมื่อมันอยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้จะทำให้เอฟเฟกต์ของคู่ต่อสู้เนี่ยหายหมดเลย
แล้วมูเกเนน่านี่เก่งยังไงครับ
ความสามารถของมันก็คือทำให้ bench มี8
โอ้โหจาก5เป็น8
ใช่ครับผมแล้วก็โจมตีตามจำนวน bench ตัวละ 30
ตัวละ 30ก็คือ8ตัวก็คือ240 แรงนะติด
240เลย
item ติด Choice Band ติด stadium
25 26 27 28เลย
โอ้โห ADP ล่วงได้เหมือนกันนะครับ
ล่วงหมดเลยฮะ
เริ่มก่อนนี่คือ
tag team ตัวหนาๆนี่ไปหมดเลย
โวต ไปได้หมดนะ ถ้าไม่มี item ติด Pokemon เพิ่มเลือดเพิ่ม HP หรือว่าลด damage นะครับผม แล้วก็ต่อมา deck ที่ 3 เป็นมุกเกนไดนากับสรัก GX
อ๋อตัวนี้ยังอยู่โซลาร์
คิดถึงไหมคิดถึง
คิดถึงเพราะว่าตอนนั้นโอ้ใช้ประจำเลย trade อย่างเดียว
trade คือทิ้ง1จั่ว2หรือว่ายังไงเอาไป trade เอาไป
เทรด ทิ้งหนึ่งจั่วสอง
trade กับคนอื่น
มา แลกกันเหรอไม่ใช่
อ๋อ โอเคก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งโดยมาโตโรการ์ดคือจะเล่นในการลดความสามารถแต่พอเป็นเล่นคู่กับโซลาร์ก็จะเป็น deck แนว beatdown นั่นเองอะไรประมาณนั้น
เร่งจั่วนิดนึง
เล่นจั่วใช่ครับทิ้ง1จั่ว2นะครับก็คือเติมมือหา Pokemon อะไรมาลง bench ให้เต็มหาการ์ดแก้ไขสถานการณ์ต่างๆนะครับต่อมาเป็น deck 7% จาก 2,000 คนนะครับก็มี3 deck ด้วยกัน 1 3 deck ครับผมมีอันดับเอาเรามาพูดถึง
สาม deck เลยนะ
deck ที่1กันก่อนสุกระด้งครับผม
อ๋อโซกาโด้งนี่ deck โปรดผมเลยเล่น
เป็นสุกระด้งธรรมดา
แต่ว่ารู้สึกว่า format ของไต้หวันเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนการเล่นโซกาด้งนะ
ครับผม ยังไงครับ
จากเดิมที่ปกติเราจะใส่โซกาด้งเกือบจะ 100% เลย
อ๋อตอนแรกเป็นสุกระด้งล้วนอะไรประมาณนี้
โซกาด้งล้วนเขาลดจำนวนโซกาด้งลง เห็นใส่2ใส่3กันแล้วใส่ตัวอื่นขึ้นมาแทน
อ๋อก็อาจจะเป็นเรียกว่าเพิ่มตัวตีหรือเปล่า
เพิ่มตัวตีเปลี่ยนตัวตีเปลี่ยนฟังก์ชันให้มัน มีตัวเลือกมากขึ้น
มีตัวเลือกมากขึ้นแก้ไขสถานการณ์ได้มากขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าใส่เล่นสุกระด้งล้วงเนี่ยโดนทาปูเละเละ
มาติดจี้เดียวน็อกเลยบินเลยลอยเลย
ล่วง 200เต็มอิ่มอิ่มคุ้มกันเลยทีเดียวครับต่อมาครับ 7% deck ที่2เป็นลูคาริโอเมลเมทันซาเชียนนั่นเอง
โอ้โห deck นี้ถึกมาก
ถึกยังไง
ไอ GX เขา
ฟูเมทัลวอลลด damage 30ตีค่าลด
30ติดกระทะอีก
60 นะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ deck นี้เก่งด้วยก็คือมันสามารถ favor ADP ซาเชียนอย่างที่บอกว่าเจ้าซาเชียนเนี่ยมันจะ
อือฮึ
one hit ซาเชียนของ deck ลูคาเมลไม่ตาย
ไม่ตายตีฮิวตีฮิว
มันจะเหลือเป็นติ่งนิดนึงอ่ะ แต่ติ่งแค่นั้นน่ะก็เพียงพอทำให้ซาเชียนของลูคาเมลเนี่ยหวด ADP ซาเชียนคืนพอแล้ว
อืม
ก็คือซาเชียน ADP เนี่ยต้องมาน็อกเจ้าแบบต้องมาตีสองทีอ่ะ คือมันแบบเสีย turn
เสีย turn เสีย turn ก็
แต่ ลูคาเมลนี่คือตีทีเดียวไปเลย
ใช่แล้วจากเช่นนี้ตีแล้วตีต่อไม่ได้ด้วยนะ
ตีต่อไม่ได้ใช่คือ
ทำให้ช้าไปอีกเยอะเลยอ่ะ
ถูกต้องต้องหาการ์ดเปลี่ยนต้องหาอะไรมา มันจะเสียทรัพยากรเสีย
เสียทรัพยากรเยอะ
resource อีกและ deck สุดท้ายเป็นอินเทเลียนครับผม
Deck นี้แทบจะไม่ค่อยเห็นเลยนะในไทยแต่ว่า
แต่ว่าได้รับการสนับสนุนมา
ขึ้นมา
ขึ้นมาคือด้วยไอเทมติด Pokemon เป็นกล้องนะครับ กล้องส่องอะไรสักอย่างผมขออภัยด้วยจริงๆเดี๋ยวจะมีทีมงานขึ้นรูปให้นะครับ เป็นกล้องส่องที่จะบวก damage ให้กับ Pokemon ที่โจมตีใส่
Pokemon
bench 30ก็คือ
30 เรียกได้ว่า
แรงขึ้น
จากปกติโยนไป60เพิ่มอีก30
เป็น 90 แรงนะแล้วเล่น
เป็น 90เลย
combo ได้อีกมากมายกับแซนแพน GX
ที่
กว่าร้อยกว่าร้อย
กด GX โอ้โหมีตัวนับ damage ตัวไหนตัวละ100เลย
คือน็อก อาจจะน็อกได้ทีนึงเนี่ยเป็น10ตัวเลย
เรียกได้ว่าตัว support ข้างหลังที่วาง
แต่
bench อยู่ระเบิด
คุณไม่ขันหน่อยนะครับ Pokemon มี6ตัว ผมบอกน็อกเป็น 10
เอ้า ผมไม่ทันไง
อ๋อผมไม่ทันโอเคไม่เป็นไรก็คือยิ่งมีกล้องนี่คือก็กวาดได้130แรงกว่าเดิมอีก
แรงกว่าเดิมอีก
ต่อมาเป็น deck ยอดฮิตในประเทศเราแต่ไม่ใช่ประเทศเขานะครับปิกาจูเซคอมครับผม
เรียกได้ว่ายัง
มาเพียงแค่ 3% เท่านั้น
เรียกว่ายังอยู่นะ
ยังอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามีเกคิเทนซัง
อ๋อเป็นท่าต่อสู้
คือเป็นท่าต่อสู้
เขาแพ้
จี้เดียว 30 ถ้าโม่แล้วใบบท top deck เนี่ยเป็น Energy damage จะเพิ่มอีก 90 ไปเลยทีเดียว
หายเลย
คือผมเป็นปิกาจูคือผมนอน
โดนคูณ2หายเลย
คือผมเก็บไว้ดูเล่นดีกว่า แต่ว่าสายแข่งจริงๆเขาไม่เก็บไว้ดูเล่นครับ
เก็บไว้ได้
เจอแค่นี้เขาไม่แพ้ครับเขาใส่มิวมาแก้ทาง
ไม่แพ้ธาตุด้วยเลือดเยอะด้วย
ไม่ใช่มิวกันเบนนะ
มิว
มิว tag team
เมตูจะตูม
มิว tag team
อ่าฮะไม่แพ้ธาตุแล้วก็เลือดเยอะด้วย
ไม่แพ้ธาตุแล้วก็ใช้ท่าตีอะไรก็ได้ อย่างที่บอกไม่สำคัญนะครับ เพราะตอนนี้ Pokemon ที่แพ้สายฟ้าจริงๆมันแค่อินเทเลียนตัวมันไม่ค่อยแพ้สายฟ้าแล้วแต่พอใช้มิวเนี่ยมันอาจจะใช้เจ้าพลังงานไฟฟ้าไม่ได้ ครับผมแล้วก็เหลืออีก2 deck นั่นเองก็คือเป็นมิวกับคารามาเนโลแล้วก็อะไรนะมารุยาคีเดะ
มาเรียกกิเดวี
มารุยาคีเดะวีก็คือเป็นเจ้าตะขาบไฟของเรานั่นเอง มันยังไงครับ2 deck นี้
ก็มิวทูนะครับก็เล่นเป็นพลังจิตล้วนเล่นกับ tag team โฮโลจนัว
ก็คือตีตัดมือ
ตีตัดมือโดยการที่เขาใช้
ตีตัดมือ
support
แมรี่
แมรี่ก่อน
ตีตัดมือ
จะเห็นบ่อยมากเลยล็อกมือหรือไม่ก็ใช้สแตมป์
คือเป็น deck ที่เรียกว่าตั้งแต่มิวทูออกก็คือเล่นกันมาแบบนี้ด้วย
เล่นมาแบบนี้ด้วย
จนถึงตอนนี้ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่
เล่นได้อยู่ครับผมเรียกได้ว่าล็อกมือกันทีเดียวส่วนอีก
ใช่ครับผม แล้วอีก deck
deck หนึ่งมารุยากิเดะวี Max นี่นะครับเขาตีตามอินิจี้เรียกว่าติดเรเดอร์
เวทช่างเชื่อมของเราแล้วก็โวคาเนียนชาร์จจี้พลังงานเข้าไปเยอะๆ
ช่างเชื่อม
แล้วก็รอตี คือเรียกว่ายิ่งเยอะคือยิ่งแรงแล้ว
ยิ่งแรง
แต่ถ้าล้มทีก็คือไปตั้งใหม่กันยาวๆ
ตามสไตล์ deck ไฟ
และสุดท้ายนะครับ 27% ที่เหลือเป็น deck อื่นๆนะครับ รวมกัน 27%
ครับผมก็ไม่เห็นหลาย deck เหมือนกันนะถ้าน่าจะอยู่ใน
ใช่ครับ
27% นี้
แบบคุณเอเกียหวัง deck ไหนไหมครับ คุณเอเกียชอบเล่น deck พืช
deck พืช deck พืช
ยังไม่มีเลย deck พืช
ยังไม่มีเลย เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะมีไหม และแน่นอน
ก็ ยังไงครับ
ใน Regional League
พูด ต้องมีอะไรครับ
ต้องมีการ์ด promo
การ์ด promo เป็นอะไรครับของ Regional League ไต้หวัน
ของไต้หวันนี่เป็นโซเนียครับผม
โซเนียครับผม โซเนียยังไง โซเนียเป็นก็คือเทรนเนอร์ที่บอกว่าหยิบ Pokemon basic หรือว่า
ขึ้นใช่ Energy Basic
Energy พื้นฐานได้อย่างใดอย่างหนึ่งสองลูกสองใบ
2ใบ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ช่วยในการต้นเกม ในการปูเกม
ใช่ครับก็คือเป็นโซเนียฟอยใช่ไหมเป็นโซเนียแล้วก็มีตาปั๊ม
ตาปั๊มครับ
เหมือนของเราก็เคยมีเป็น
อีบุย EX
อีวุย Original
ใช่
ก็คือแจกให้กับทุกคนที่เข้าร่วมแน่นอนประมาณนั้นครับผม
ใช่ครับผม ครับผม
แล้วก็ยังครับยังก่อนยังไม่จบไปไหนเรายังเหลือ 16 deck นะครับ ที่เข้า top 16 นั่นเอง ก็คือคนที่ฝ่าฟัน
ใช่
Swiss Round มาถึง 11 รอบ
11รอบ
ก็คือคนที่ชนะมาอย่างยากเย็นแสนเข็ญบางคนอาจจะชนะมาอย่างง่ายๆเหนื่อยทุกคนยังไงแต่ว่าขึ้นมาถึง
เรียกได้ว่าเหนื่อยกันทั้งวันทั้งคืนนะ
16 คนเนี่ยไม่เรียกว่าดวงแน่นอน Swiss Round 11 ตา ใครจะไปดวงดี 11 ตาเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้
ครับผมมาเริ่มกันที่ deck แรกเลยดีกว่าครับ กับอันนี้ก็มาแนวอยู่ใน1ใน 27%เหมือนกันนะ เป็นมิวกับRainbow Energy หรือว่ามิวโซเบิร์ดนั่นเอง
มิวสเบิร์ด
คุณแม่มิวโซเบิร์ดก็คือโซกาเลโอโซกาเลโอนั่นเอง
โซกาเลโอ กด GX ขุด GX จาก
จาก deck 5 ใบจี้อะไรก็ได้
deck 5ใบ โอ้เรียกได้ว่า
ก็หยิบ
ตีได้แทบทุกท่าเลย
จี้รุ้ง5สี
โอ้โห
ก็คือมีทุกท่าแน่นอนบอกพี่ได้ทุกท่านะครับ
มีทุกท่าได้เลย เราจะเจอกับท่าอะไรยังไม่รู้เลย
ใช่คุณเอเกียได้ทุกท่าเหมือนกันไหมครับ
โอ้ได้ทุกท่าครับผม
<laughs> น่ากลัวจริงๆนะครับ แล้วต่อไปครับเป็น Orbital VMAX กับเจ้าคัวกานอน
Deck นี้น่าสนใจเป็น
ในนี้น่าสนใจยังไง
deck ใหม่ด้วย
เป็น deck ใหม่ Orbital VMAX เป็น
เจ้าตัว
Pokemon ตัวใหม่
Orbital VMAX เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเขาอยู่ตำแหน่งต่อสู้เนี่ยเขาจะสามารถวางเม็ด
ครับ
damage ที่ Pokemon ฝั่งตรงข้ามได้ตัวละ1เม็ด
ตัวละ1เม็ด
ถ้าเกิดว่าถ้าสมมติว่ามี2ตัว3ตัว
มี3 ตัวได้3เม็ด
แล้ว ถ้าเราสลับขึ้นไป เราก็จะสามารถวางได้ถึง3เม็ดเลยใน turn หนึ่ง
อ๋อแล้วก็ใช้คัวกานอนตีสั่งห้ามใช้ item
ใช่แล้วก็
deck ออกแนว deck space
space แล้วก็ล็อกมือห้ามใช้ item ห้ามใช้ item
ก็คือเป็นออกแนว deck แบบเล่น combo กับการ์ดหลายๆใบใน deck เราอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ต้องตั้งเกมให้ได้นะครับ
ใช่ครับผม
ไม่งั้นก็จะเปเล่
เละๆนิดนึง
ไปเละไป แปลว่าอะไรครับเปเล่ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันล่มครับ
<laughs> โอเคครับ แล้วก็ deck ที่ 3 ครับ เป็นมารุยากิเดะกับบู การสำรวจของบูนั่นเอง
เรียกได้ว่าเขาตีแตงตามenergy เนาะ
เป็น deck เน้นออกแนว snowball นะครับเขาตั้งได้ยิ่งไปเรื่อยๆ snowball ลูกกลิ้งหิมะก็จะลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ด้วยความที่ deck เขาเนี่ยแทบจะไม่มี Pokemon ที่
มีความสามารถก็เลยใช้บูได้
ใช้ความสามารถเลยใช้บูด้วย
ยิ่งติดจี้เรื่อยๆก็ยิ่งตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เรียกว่าคือถ้าอยู่เขาไม่ได้เนี่ย เอาเขาไม่ลงแน่นอนครับผมถูกต้องครับ
เลือกเขาเยอะด้วย
Pokemon VMAX นะครับ กับ deck ที่ 4 ครับผม Inteleon ครับ
โอ้อิตาเลียนวี
อย่างที่เราได้วิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ ก็คือมี item ตี Pokemon ใหม่มา
สามารถส่องข้างหลังได้ถึง90เลยจากเดิม
รุนแรงนะครับ 90 ก็คือมันทำให้ 2 ทีมันน็อก Pokemon อย่าง EX อย่างเตเดเน่เนี่ยไปเลยนะล่วงนะ
ล่วงเลยจากปกติที่ยิง2ทีนี่ยังไม่ตายนะ
ยังไม่ตายยังไม่ตายใช่2ทีมัน106เอ้ย120 ไม่ตายเหลือ 40นี่108ยังไงก็ล่วงครับผมยิงทาปูเลเล่ได้ด้วย
120 นี่ 108 ไม่เหลือ
ต่อไปครับ deck ที่ 5 เป็นมิวกับมิวทูแล้วก็คารามาเนโรนั่นเอง deck นี้ว่าไงครับคุณเนเกียคุณวิเคราะห์ไปแล้ว
อ๋อ อย่างที่บอกครับผมอย่างที่บอกครับผม
ครับ
deck นี้เน้นการตัดมือนะครับ
การตัดมือครับ
ครับผมด้วยท่าของ tag team โอรสโยนัวนะครับทำให้เวลาเราตีฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ครับผม
discard บนมือเขาได้ถึง2ใบเลย
เอา2ใบกลับเข้า deck
ใช่ครับก็เล่นคู่กับสแตมหรือว่าแมรี่นั่นเองครับผม
แมรี่อย่างที่เราบอก ก็คือถ้า จริงๆถ้าอีกฝ่ายไพ่เหลือ2เนี่ยเหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยมาก
ถ้าตีเข้าเหลือ2คือมีโอกาสที่แบบจะโดนต้องแบบเล่นหวัง top deck เข้า turn จั่วอย่างเดียว
ใช่แล้ว top deck นี้ลุ้นยากมากลุ้นเหนื่อยฮะลุ้นเหนื่อยมาก
มันยากใช่ครับแต่ ผมยิ่งไม่มีดวงด้วยผมเป็น player แบบดวงน้อยเน้นฝีมือเน้นฝีมืออะไรประมาณนี้นะครับต่อไปครับ
ดวงน้อยนะ
deck นี้พลิกโผครับมาจาก 27% อีกแล้วถูแก้ม
โอ้โอ้ deck นี้ผมบอกเลยว่า
มาได้ยังไง
สุดยอดมากเพราะว่าเคยเจอในหลายๆเกมเหมือนกัน
เป็น deck ยอดฮิตในไทย
เป็น deck ยอดฮิต
deck หนึ่งนะคนไทยชอบเล่นน่ะท่าสายฟ้านะครับ
ใช่ครับเล่นเยอะเล่นเยอะมากแล้วก็ตีแรงด้วย
ใช่แล้วเป็น Pokemon ไพ่เดียวด้วยเลยที่สำคัญ
โอ้รู้สึกตีแล้วไม่คุ้มเลยถ้าผมเล่น GX เนี่ย
ใช่ต้องเล่น ADP นะครับจะได้คุ้มๆนะ
ใช่ครับผม
<laughs> ถ้าพาเข้า meta กันอีกแล้วนะครับต้องเล่นแน่นอนเพราะว่าจะพาเข้า meta ไม่ได้2 deck สุดท้ายจาก8คนแรกของเราเป็น ADP ซาเชียนนั่นเอง
โอ้โหเรียกว่า meta จัดๆเลย
เข้มข้นคือพลาดไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ต้องมี ADP ซาเชียน
ใช่เป็น meta ของเราอยู่แล้ว
ไม่เล่นไม่ได้นั่นเองนะครับผมก็ไปครับอีก8 deck ที่เหลือครับมาครับจะพลาดไปไม่ได้ออกมาใหม่ก็ต้องติด top กันสักหน่อยกับมูเกนไดนาและมาตาโดกานั่นเอง
มาตาโลกัสนี่ความสามารถเขาพิเศษเลยนะ
ก็คือทำให้ความสามารถของฝ่ายตรงข้าม ability หายไป
ใช่ครับผม
ตัดเกมนะครับก็คือเจ้าพวกแบบความสามารถ
ตัดเกมก็
Pokemon เก่งๆก็คือหายหมดเลย
หายหมดเลย
ถูกต้องแล้วก็
ไม่เหลือเลย
ยังใช้เจ้ามูเกนไดนาเนี่ยเป็นตัวโจมตีได้ด้วย ก็คือรุนแรงกันทีเดียว
โดย ดูแรงเลยตัวของเขาเนี่ยสามารถโจมตีได้ถึง240เลย
ก็คือตาม bench
ตาม bench นะครับ
ตัว 40 เอ้ยตัวละ30
แล้วความ สามารถของเขาเนี่ยบอกว่าเพิ่ม bench จาก5เป็น8เลยนะ
โอ้โหลงโคแบททุก turn จั่วยับยับ
เรียกได้ว่าจั่วยับยับตั้งตีตั้งตีตั้งตี
ตั้งตีอย่างเดียวนะครับก็คือ deck นี้ตั้งตีแถมมีใบแก้เป็นมาตาโดการ์ดอีกด้วยก็คือน่ากลัวกันมากๆครับผมแล้วก็ deck ต่อไปครับ deck ที่10ของเราเป็น ADP ซาเชียนอีกแล้วนะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงสำหรับคุณเขาเรารู้อยู่แล้ว คือ
ตีแรง
เรียกว่ายาดี
ตีแรงอัดไปอย่างเดียว
แล้วก็ลูคาริโอเมลเมทัลครับก็แน่นอนครับอย่างที่บอกว่า 20% เนี่ยเป็นถึง ADP ซาเชียน ยังไงลูคาริโอเมลเมทัลเนี่ยต้องมีเข้าติด top มาแน่นอนเจอนี่แทบจะบอกเลยว่าแบบ free win
เจอปุ๊บนี่เหนื่อยฮะเจอลูกเขาไม่
เหนื่อย ADP ซาเชียนนี่คือเหนื่อยแน่
อือหือ
ครับผมก็
ตีไม่ตาย
ตีไม่ตายมันเหลือคือมันเหลือนิดเดียวด้วยนะ
นิดเดียวอ่ะ
คือมันเลือดมัน220ป่ะ220บวก 60เป็น 28แล้วแบบ
220 อ่า
ADP แม่งตี26อ่ะเหลือ20อ่ะ
อ่า
คือแบบโคตรเจ็บใจอ่ะเหลือ20แล้วแม่งโดนตีคืนตายเศร้า
เรียบร้อย
ครับผมก็ต่อไปครับเป็นมูเกนไดน่าล้วนนะฮะ
กันในหน้าล้วนคง
ก็คือ จะไม่เล่นกับ
น่าจะเน้นตั้งตีอย่างเดียว
เน้นตั้งตีใช่คืออย่างมาตาโดกากับโซลามันเป็น
ไม่ได้ไม่อาศัยทริคอะไรบ้าง
deck ที่มี stage หนึ่ง
ใช่ใช่เพราะว่าต้องแปลงร่างใช้
มันมีโอกาสที่เราลงไม่ได้แบบโซลาเต็มมือ
บางทีลงว่าคาแบงค์ใช่
ก็คือ deck นี้เป็น basic ล้วนๆแล้วก็เน้นลงโคแบตตั้งตีตีตีมี Pokemon แก้เกมนิดหน่อยอย่างเจ้าอุป้านะครับผม แล้วต่อไปครับสอง deck เป็นสุกระด้ง
สุกระด้งเรียกได้ว่า
สุกระด้งถึง 2 deck เลย
สุกระด้งวันนี้มาแบบโฉมใหม่
โฉมใหม่คือ
ไม่เหมือนก่อน
มีการแก้สถานการณ์หลายอย่างไฟแอโร่แข็งแกร่งมากๆนะครับจับนกตัวนี้มีความสามารถ first strike ตีได้ใน turn ที่เริ่มก่อนเลย ทิ้งบนมือจั่ว6นะแล้วก็ท่าโจมตี
แล้วก็มีการเอาตัว tag team เก่าๆมาใส่ด้วย
อย่างเดชิแลมลิซดอน
ใช่
คือใช้ประโยชน์ได้มากมายนะครับเอาไปยืนแทงก็ได้เลือดเยอะนะ27นะตายยากอยู่นะครับบางทีไพ่จะหมดแล้วนะเราจะแพ้แล้วอีกฝ่ายจะเก็บหมดแล้วเอาไปยืนแทงก่อนหนึ่งที
ยืนแทงก่อนหนึ่งที
แล้วค่อยว่ากันนะเอาลงไม่ได้นะผมเคยนะครับ <laughs> เอาขึ้นไปลงไม่ได้ครับเอาขึ้นไปนี่คืออย่างเท่เลยแบบผมชนะ
ค้างบนเบนซ์หนีสาม
หนี3 ลงไม่ได้โดนรีมืออะไรว่าไปนะครับแล้วก็อีก2
ลงไม่ได้ ครับผม
deck สุดท้ายนะครับ deck แรกเป็นลูคาเมลซาเชียนนะครับอย่างที่เราได้พูดไปสรรพคุณของเขานะครับอึดทนนานนั่นเองเหมือนกับผมเลยอึดทนนานนะครับแล้วก็ deck สุดท้ายเป็นมิวกับช่างเชื่อมครับเป็นมิวไฟ
เป็นมิวไฟเจ้าเก่าเรียกได้ว่าฉบับเก่า
เจ้าเก่าก็คือยังเก่งอยู่
ยังเก่งอยู่เพราะว่าด้วยความเร็วของเขา เขายังมีความเร็วอยู่
ต่อให้เสียเจ้า Double Colorless Energy ไปคือเมื่อก่อนมันจะมี Double Colorless Energy ทำให้แบบ turn 2เนี่ยเริ่ม turn แรก Welder turn 2ติดปุ๊บตีเลย300ตายทุกตัวตอนนี้ติดไม่ได้แต่ยังเก่งอยู่นั่นเองนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับคุณ
อือฮึ
X Gear
ก็เรียกได้ว่าวันนี้มาเกินๆส่องๆดู
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
มีหลาย deck เหมือนกันนะที่ผมสนใจแล้วก็รู้สึกยังไม่เห็นอีกหลาย deck เหมือนกัน
แล้วถ้าผมแบบอยากเล่นอยากสะสมการ์ดสนุกๆอย่าง Pokemon Trading Card Game แบบนี้เนี่ยผมต้องทำยังไงบ้างครับ
แน่นอนครับเข้าไปที่ Facebook นะครับหรือ Shopee นะครับ
ครับผม
LYNX Trading Post ครับผม
ก็สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารนะครับรวมถึงสอบถามนะครับได้ทางแฟนเพจ LYNX Trading Post นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผม GODDOG ครับ
ผมไม่เกียร์ครับ
ครับผมต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับผมและยังสามารถรับชมคลิปอื่นๆได้ทางด้านนี้เลยครับ